สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวน้ำซิ่งนะคะ สวัสดีทุกคนบรรยากาศช่วง บ่ายๆ วันนี้เป็นย้ายที่ห้าของเรานะคะ ย้ายที่ห้า อู้ยบรรยากาศดีมากเลยค่ะ คนละตำบลที่เราเกี่ยวนะคะ ตรงนี้ นู้นทุกคนเห็น กังหันลมไหม มีผู้ใดเห็นบักปินบ่พี่น้องปุ่นบักปินมันกำลังหมุนอยู่เทิงเขาพุ่นค่ะนะอยู่หมองนี่ล่ะอยู่หมองบักปินนี่ล่ะ ลาวคือเอิ้นบักปินบ้านข้อยเอิ้นบักปินค่ะ คนไทยเขาเรียกอะไรกังหันนะกังหันลม นี่ค่ะ นี่อยู่ตรงนี้แหละ ขอบคุณนายหน้านะคะ ขอบคุณนายหน้าขอบคุณพี่พี่โหนขอบคุณพี่เจี๊ยบนะ ขอบคุณ ลุง ลุงออ ขอบคุณพี่อ้ายนะคะ เอฟ ซี ที่ <laughs> ที่หางานให้เรานะคะ ที่ให้เรา ได้มาร่วมทีมเนาะ ได้มาทำงานร่วมกันในครั้งนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณนะที่ support ตลอดเวลาค่ะ ช่วยเรื่องงานตลอดเลย รถที่อยู่ด้วยกันก็ ตอนนี้ได้ยินว่าเก้าคันนะคะเก้าคัน ที่พี่เขาดูแลอยู่เนาะ ข้าวโพดตอนนี้ก็ราคาลงทุกวันเลยค่ะ ล่าสุดหกบาทยี่สิบค่ะทุกคนตายแล้ว โอ้ยเหนื่อยกับราคาข้าวโพดเลย ขับโดยเบาอัดนะคะ น้องชายสลอเอง แล้วก็อาจารย์โอ วันนี้อาจารย์โอก็เปลี่ยนกันขับบ้างนะคะ พี่ดมตอนนี้ก็กลับไปทำเทรลเลอร์นะ หัวยาวเนาะไว้ไว้รอรับคุณปู่ค่ะ จะได้เกี่ยวข้าว หน้างานตรงนี้รักกับน้องก็ช่วยกันนะคะสามคนพี่น้องตรงนี้ อยู่เฉยไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเรา รถเรามีงวดนะคะ เรามีหนี้เนาะ เราต้องแบ่งกันทำงาน <laughs> แบ่งกันหาเงินค่ะ เราเดิมทีมันไม่ได้มีต้นทุนนะคะ ไม่ได้มีต้นทุนอะไรเลย นอกจากมีเงินนิดหน่อยแล้วก็ไปดาว วัยรุ่นเงินดาวอ่ะ <laughs> บางทีดาวมาก็ เออ ทุนไม่เยอะ ทีนี้ก็เสียบ้าง ซ่อมบ้าง ใช่ไหมคะ เออ นั่นแหละ ก็หมุนไป เอาไอ้นั่นมาใส่อันนี้ เอาไอ้นี่ไปใส่อันนั่น วิถีวัยรุ่นเงินดาวก็จะประมาณนี้ค่ะ ขยับขยาย ถ้าไม่ ถ้าไม่ทำมันก็ไม่มีนะคะ ถ้าไม่สร้างไว้มันก็ไม่มี มันก็ต้องทำไป ส่งงวดไป ซ่อมไปเนาะ อาชีพรถน่ะ รู้แต่ว่าบรรยากาศตรงนี้ดีมากเลย มีภูเขาล้อมรอบเลย อาจารย์โอบอกว่านี่ ถามในน้ำกี้ ลุงลุงบ้านไหนมีลูกสาวครับ เขาอยากได้ลูกเขยไหม ผมจะมาเป็นเขยที่นี่ ผมอยากมีบ้านติดเขามันว่า <laughs> อาจารย์โอเรานู่นค่ะ ไปเคลียร์ทาง ไปเคลียร์แดน เดี๋ยวจะเกี่ยวผิดเจ้ากัน มาสามคนนะสามคนค่ะ สลอขับกระบะ เอาไว้ซื้อข้าวบ้าง ซื้อส่งน้ำมันบ้าง วิ่งดูหน้างานให้บ้างอย่างเงี้ย บางทีเราก็ต้องไปดูแปลงกับนายหน้าใช่ไหม เพราะว่าบางทีแปลงไกลๆหรือว่า รถนายหน้ามีรถหลายคันเราก็ต้องไปบอกแปลงเราก็ไปบอกแปลงแล้วก็พารถเราไปลงเกี่ยวเสร็จเจ้านี้ไปลงเจ้านั้น เจ้านั้นเสร็จไปลงเจ้านี้ รถเข้าได้ไม่ได้เราต้องไปอ่านงาน คนอยู่ข้างล่างต้องเคลียร์งานรอนะคะ พี่โอก็ช่วยย้ายเทรลเลอร์นะคะ ช่วยเก็บเทรลเลอร์เวลารถลงเกี่ยว เพราะว่าบางเนี่ยเมื่อกี้ก็มีรถมารอ รถไถเขาก็มารอ เพราะว่าตอนที่เรารถลงเทรลเลอร์เนาะ มัน เขาไม่มีที่ให้ รถเราจอดแอบถนนหรือว่า ไม่มีที่กลับรถเนี่ย ก็ต้องเอารถลง ตั้งอุ้ม แล้วก็รถเกี่ยวก็ลงเกี่ยวให้ได้สองหน้า พอรถเราลงมาจอดบนในที่ผืนนี้ได้ค่ะ เขาก็รอไปช่วงนึง คนเกี่ยวก็นั่นแหละ ลงเทรลเลอร์ปุ๊บก็ตั้งอุ้มเกี่ยวแล้วค่ะ คนย้ายก็ย้ายไป เขาจะได้ไม่ไม่ไม่ได้รอนานนะคะ กับการกับการที่เราขนย้ายหรือว่า บางทีใช้ถนนร่วมกันอย่างนี้เนาะ บางที <laughs> ทางมันแคบจริงค่ะ รถมันรถมันหลบกันไม่ได้ก็ก็ต้องจำเป็นนะคะ รอบ้างนิดหน่อยเนาะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ ก็พยายามเร่ง พยายามเคลียร์รถไม่ให้ไม่ให้ขวางหรือว่านั่นกันค่ะ ทางแคบจริงอะรถหลบไม่ได้เลย มาสามคน สองคนก็กำลังดีสองคนสามคน นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าชีวิต วัยรุ่นเงินดาวนะ <laughs> นี่ก็ถือว่าหนักเอาการนะคะเราต้องหาเงินใช้หนี้หนี้ค่างวด หนี้ค่าปาด <laughs> แล้วก็หนี้หยิบย่อยที่เรายืมมาซ่อมอีก ไปเกี่ยวมาเจ้าเมื่อกี้แกก็บอก อีหนูปีหน้ามาเกี่ยวให้ยายอีกนะ <laughs> ค่ะ ได้ค่ะ ยินดีรับใช้บริการ <laughs> ห้าย้าย วันนี้ย้ายห้าย้ายก็ได้ได้นะคะ ได้ได้งาน ได้งาน เจ้าแรกเก้าไร่ เจ้าสอง เจ้าสองห้าไร่ เก้าไร่นี้ได้สิบเอ็ดตัน เกือบ สิบสองตันค่ะ เจ้าสองห้าไร่ได้ประมาณสิบตัน เจ้าสามไป ได้ ได้ไร่ ได้หกไร่ค่ะ นี่ สามสี่ เจ้าเจ้านี้เจ้าสี่ เจ้าสี่ สี่ย้าย สี่ย้ายแต่ว่ามาไกลอยู่ สี่ย้าย เจ้านี้ สิบไร่ แล้วก็จะไปอีกเจ้าหนึ่ง เจ็ดไร่ค่ะ หลายย้ายหน่อย แต่ก็ได้งานอยู่ เราไม่ได้เกี่ยวเร็วนะคะ เกี่ยวอย่างนี้แหละ จะเกี่ยวข้าวหรือเกี่ยวข้าวโพดก็ไปแค่นี้นะคะ พวกนี้เฉมมาก ทำงานแบบไปเรื่อยๆ ไม่ไม่รีบไม่เร่งไม่ร้อน อาศัยว่าช่วงแบบ เราเคลียเราเคลียร์หน้างานไว้รอไง มันมันก็จะได้แบบรวดเร็ว กินข้าวก็เปลี่ยนกันกินอย่างเงี้ย ทำเวลาโรงงานแต่เช้าค่ะ โรงงานแต่เช้า เพราะว่าตอนเย็นร้านเขาก็ปิดไวเนาะ หกโมงเขาก็ปิดละ ไม่ซื้อละ เขาจำกัดซื้อค่ะ ปีนี้เนี่ยหน้าก็บ่นว่าขายข้าวโพดยาก ขนาดว่าแกซื้อเองนะ ซื้อเอง ซื้อกับชาวไร่เงี้ย ก็ไปขายให้ร้าน ยังขายยากเลยค่ะ ตื่นตีห้ากว่าทุกวัน ตีห้าหกโมง